ทุกคนประวัติศาสตร์เมืองหัวหินสถานีรถไฟที่สวยที่สุดแห่งเก่านะแห่งใหม่ก็ตรงนี้เองเดินไปไม่กี่ก้าวนี่อาวชานมไข่มุกทุกคน ชานมไข่มุกมังอ่อนกฮูกนี่ลงทะเลตรงนี้ห้าร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรเดินตรงไปทุกคนยิ่งใหญ่มากเดี๋ยวขอกินชาก่อนได้ไหม ชานมหน้าโรงเรียนโรงเรียนหัวหินทุกคนจ๋านี่แห่งเก่าแห่งใหม่นั่นรางคู่เห็นไหมฮะ ที่ยกระดับฮะก็จะไปอีกประมาณสองร้อยเมตรท่านสถานีแห่งนี้เป็นประวัติศาสตร์แล้วไม่ไม่ได้ใช้แล้วนะแต่ยังโชว์ความสวยเห็นไหมทุกคนก็เดินจากตรงนี้ไปประมาณหนึ่งกิโลนะไปเจอชานมไข่มุก นกฮูกทุกคน นะครับก็ตรงนั้นจะเป็นโรงเรียนหัวหินแล้วก็จีเฮาไงนี่ดูสิพระที่นั่งทุกคน เมมก็จะเต็มต้องรีบถ่ายทุกคนจ๋าเดินลงทะเลก็ใกล้ๆบางคนมาหัวหินนี่แบบหลับหูหลับตามาไม่รู้ว่าชานมไข่มุกอยู่ตรงไหนนกฮูกอยู่ตรงไหนนึกออกไหมนี่เดินไปตรงนี้เลยเลี้ยวซ้ายลอดใต้สะพานรางคู่ของรถไฟไปก็จะเจอ นะโค้งพระจงพระจันทร์แล้วก็ไม่ยากหาโรงเรียนหัวหินก็อยู่ตรงข้ามกับ ชานมนกฮูกเลยทุกคน อืม โอ้ยดูสิทุกคนจ๋าชานมม่วงโอ้ยเดี๋ยวขอดูดก่อนนะเอาให้ดูดก่อนก็ได้ อืมอร่อยมากทุกคน เลิศนี่เลิศเดินไปทางรถไฟเนี่ยนะตรงนี้ตลาดตรงนี้ตลาดรถไฟหรือปะ อะไรสักอย่างเนี่ยเขาจะมีร้านแกงใต้อยู่นะจำได้ นะฮะ อืมชื่นใจดูต้นจามจุรียักษ์สิ จามจุรีไม้ก้ามปูไง ฉ่ำฉาที่ดอกสีชมพูอ่ะทุกคนดูดิจะมีสี่ห้าต้นย้ำอีกทีหนึ่งเดินตรงไปเนี้ย เลี้ยวซ้ายไปจีเฮาไปชานมนกฮูกแล้วก็เลี้ยวขวาลงทะเลหัวหินห้าห้าไงแล้วก็วัดหัวหินก็เดินมาทางเนี้ยเลียบคู่ขนานถนนเพชรเกษมจะคู่กับถนนริมทางรถไฟแห่งนี้ก็จะเป็น สถานีรถไฟที่สวยที่สุดหนึ่งในสิบของประเทศนะฮะไปแห่งใหม่กันเถอะเดินไปเดี๋ยวจะตกรถไฟ เอาแต่ถ่าย ทุกคนดูสิ สวยไหม เลิศน่ะ แห่งเก่าอยู่ขวามือข้างล่างนี้ลงทะเลไปห้าร้อยเมตรรางคู่แห่งใหม่อยู่ข้างบนไป เราจะกลับพระนครนะจ๊ะทุกคนจ้า สุดยอดคุ้มค่ามากกับทริปนี้เราเดินทางมาได้บอกต่อสิ่งดีๆที่พักดีๆร้านอาหารคาเฟ่แม้แต่ชานมน่ารักน่ารักเลิศๆก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะฮะขอบคุณทุกเส้นทางนะครับช่องเราช่องเราอาจจะเป็นช่องเล็กๆนะมีสองช่องอันนี้ตัดไปอีกแล้วเมื่อกี้พยายามถ่ายปรากฏตัดแม่เมมเต็ม แต่ถึงจะเป็นช่องเล็กๆเราก็ภูมิใจนะ อ่า เจอแต่ร้านดีๆโรงแรมดีๆ นะครับ ก็มาบอกต่อ มีโฆษณาเข้าเป็นร้อยๆตัวแต่ก็จะเจอโรงแรมไม่น่ารักก็มีคาเฟ่ไม่น่ารักก็มีบางบางร้านเนี่ยเขาก็จะแบบมาซีมาถ่ายสิทำไมต้องบอกอะไรประมาณเนี้ยคือจะแบบไปถ่ายถ่ายเขาเขาจะชอบไงเพราะโปรโมทให้เขาฟรีไงทำไมต้องคุยอะไรประมาณเนี้ย หรือบางคนแอบมาหลอกเช็ค ว่ามีคนติดตามกี่คน เขาจะเอาคนติดตามเป็นแสนๆคนไง ไอเราก็มีแค่สี่พันกว่าคนแต่ช่องที่ถ่ายอยู่นี่พันกว่าคนแต่สองช่องรวมกันมีโฆษณาเข้าเป็นร้อยๆตัวอันนี้คือความภูมิใจทุกคน เรากลับพระนครใช่ไหมเราก็หาเวลา รถท้องถิ่นมีไหมออกเที่ยงเที่ยง ท้องถิ่น เที่ยง มีไหมจ๊ะ อ๋อเรามีนี่ค่ะ ต้องออกเขาออกจากสวนสนปฏิพัฒน์ บ่ายสองสี่สิบห้าเนี่ยทุกคน เราก็ไปถึงกรุงเทพตั้งทุ่มครึ่ง มีเที่ยวเดียวนอกนั้นถ้าเกิดว่า อ๋อมีธรรมดานี่ไง อ๋อแต่มันหกโมงเช้าอ่ะทุกคน อ๋อมาถึงนี่สิเนาะมาถึงนี่เที่ยงสี่สิบสี่ต้องเที่ยวนี้จ้ะ เที่ยวนี้อันนั้นอันนี้ออกจากต้นทางหลังสวนมาถึงหัวหินเที่ยงสี่สี่อ่ะโอเค เกือบไปแล้วไม่ล่ะ ทุกคนเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศต้องออกจากเครื่องเพราะต้องสแกนจ่ายทุกคนจ้ะนี่บรรยากาศทะเลเห็นไหม เห็นความเป็นทะเลเวิ้งว้างเดินไปประมาณห้าร้อยเมตรหกร้อยเมตรแล้วแต่ว่าจะชายเลมันชายหาดเทไปทางไหนทุกคนนี่ฮะแล้วไปมอยมอยคาเฟ่ก็ตรงนี้อ้ายแปดร้อยเมตรมอยมอยคาเฟ่ one of the best cafe อร่อยรสมากนี่รถไฟอลังการงานช้างครับทุกคนจ๋าไม่ไกลจากเอ่อชานมนกฮูกไม่ไกลจาก G House ทะลงทะเลโรตีชาชักบางนาราอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดซอยหัวหินก็ไม่ไกลนะเดินได้เลยทุกคนเห็นนะ อย่ามองเป็นเรื่องยุ่งยากมาหัวหินง่ายนิดเดียวนั่งรถฟงรถไฟมาเดินลงทะเลก็ง่าย นะฮะโอเคเนาะเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้าจ้ะ